กีตาร์รถไฟฟ้าเราทำไมไม่มาสักที เรารอดูรถไฟฟ้าอยู่ เอาเขียวซะแล้ว ไฟไม่มากีตาร์ว่าจะมาดูรถไฟฟ้าเอาไม่มา
เมื่อกี้เห็นไปแล้วไม่เห็นตะเลงเลย
จริงเหรอ ยังไม่มา มันยังไม่มา
Anytime
อืม
but external things you do
อืม
don't like sneaky.
ดูให้ดูตึกสูงเนี่ยไฟแดง รถไฟฟ้าวันนี้วันหยุดมันไม่วิ่งหรือไงก็ไม่รู้เนอะ หรือว่ามันไม่วิ่งวะเห็นไหมตึกสูงเห็นไหมเนี่ย
เงียบ เห็นบอกว่าเงียบ
อืม
โอเคหนูก็ลองไปสิคะคุณแม่ก็คุยกับกีตาร์คุณแม่บอกว่ากีตาร์มานานไม่ได้มากรุงเทพบ่อยนี่ดูดิตึกสูงเนี่ยใหญ่ไหมเนี่ย สูงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สูง
กีตาร์บอกว่ากีตาร์ไม่ได้มากรุงเทพกีตาร์มาเที่ยวกรุงเทพก็ต้องแนะนำกีตาร์สิคะมัวแต่ร้องเพลงได้ยังไงล่ะคะ
แท็กซี่มันต้องเป็นสีเขียวกับสีเหลืองทำไมตอนนี้มันเป็นสีเหลืองอย่างเดียวเนี่ย
เราเป็นเจ้าบ้าน
อืม
เออมันมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีเขียว
มีหลายสีเหรอ
มันมีหลายสีอ่ะ
มันมีหลายสีแท็กซี่
เออ
แท็กซี่มีหลายสี
มันมีหลายสีอ่ะ เห็นไหมนี่ก็เป็นตึกสูงหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยกรุงเทพอันนี้นี่เขาเรียกว่า สุขุมวิท62นี่เห็นไหมสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย เวลาที่เราจะขึ้นรถไฟฟ้าเราก็ขึ้นไปตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าไป
อืม
จะไปลงที่นี่ไง
ก็ต้องขึ้นยังไง ใช้บันไดเหรอ
เขาก็ขึ้นนี่ไงบันไดเลื่อนนี่ก็ขึ้นลงไป
ใช่ใช่นั่นแหละ
แล้วเขาก็จะมีที่ให้ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วเสร็จก็เดินขึ้นไปบนชานชาลา เสร็จแล้วก็
เอาตั๋ว
ต้องมีตั๋วสิก็ต้องซื้อตั๋ว ตั๋วภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
ก็น้องคนหนึ่งไป
ฮะ
เกียรติ
ซื้อภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ฮะ
ticket ใช่ไหม
อะไรนะ
ticket ticket แปลว่าตั๋ว
ตั๋ว
ตั๋วรถไฟฟ้า ticket นี่ดูนี่มีแต่ตึกสูงทั้งนั้นเลยดูสิเหมือนนครสวรรค์หรือเปล่า เหมือนกันไหม ไม่เหมือนเลยใช่ไหมนี่ไงไหมเห็นไหมเนี่ยสกายวอล์คเขาเรียกว่าถนนลอยไฟ
รู้แล้ว
หนทางลอยฟ้าเนี่ย
ใกล้
เออสกายวอล์กเนี่ย บางคนเขาก็เดินข้างบน
ตาพูดภาษาอังกฤษชัดนะ
เอาลองพูดสิว่ายังไงนะ
อะไรนะ
สกายวอล์ก
สกาย
เออสกายวอล์กเห็นไหมเขามีแต่สกายวอล์กเห็นไหมเนี่ย เออ เบาๆในป่า เออเขามีแต่สกายวอล์กเห็นไหมเนี่ย เออนี่เห็นไหมตึกเนี่ยกำลังสร้างขึ้นดูนี่ดู สูงขนาดไหน เนี่ยต้องเมื่อวานมาตอนกลางคืนเห็นไหม ขึ้นทางด่วนไหม โอ้โหเห็นแสงสีกรุงเทพ ไม่เหมือนนครสวรรค์เลยใช่ไหม นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าอีกสถานีหนึ่งเห็นไหมเนี่ย นี่สถานีอุดมสุข การขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันแล้วก็ขึ้นบันไดไปแล้วเราก็ไปซื้อตั๋ว ticket เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปบนชานชาลา แล้วเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าเมื่อรถไฟฟ้ามา อืม
อุดมสุข ไฟแดง
อุดมสุขเอาไฟแดงเสียงั้น แดงอะไรตอนนี้
ส่วนแล้ว
เอาไปดูตึกสูงเหรอ นี่ไงกีตาร์นี่ไงสะพานขึ้น กีตาร์นี่ไงสะพานขึ้นเนี่ย สะพานขึ้นเป็นรถไฟฟ้า
แล้วทำไมมันไม่เป็นบันไดเลื่อน
มันฝั่งนี้มันเป็นบันไดธรรมดาฝั่งนู้นมันถึงเป็นบันไดเลื่อนนู่นฝั่งนู้นมันจะเป็นบันไดเลื่อน ฝั่งนี้มันเป็นบันไดธรรมดา รถติดไฟแดง เราจะไปไหนกันคะตอนนี้
ไปอเมริกา
ไปเลยนะ ไปอเมริกา กีตาร์ไปอเมริกา โอเค เดี๋ยวพาไปเที่ยวอเมริกา พี่ซื้อตั๋วเครื่องบินสัก199
อเมริกาบ้างเนาะ
บาท ไปกันทั้งครอบครัวเลย
ไม่เอา
อ้าวไปเที่ยวอเมริกาน่ะ
หนูไม่ไป
อ้าวไม่ชอบเหรอ
ต้าจะไป อเมริกา หนูไม่ไปนะ อเมริกามันน่าเบื่อ
เย้ย
ไม่ไปก็ไปปากีสถานดิ
อืม
ไปทำอะไรปากีสถานเนี่ย
ไปไหว้พระ
ไม่มันไม่มีอะ
หืม
ไม่มี
หมี ปากีสถานเคยเป็นเมืองพุทธนะ
เป็นพุทธเหรอ
ดีพี่กีตาร์ดูนี่สกายวอล์กยาวเชียว
ใช่แล้ว
นี่มาดูนี่จะให้ดูนี่เขากำลังสร้างห้าง เคยเห็นไหมแมคโครเยอะมากเลย
ก่อน
เดี๋ยวคอยดูคอยดู เอ้าอุ้ยเราวิ่งข้างล่างนี่หว่าเนาะเราก็ไม่เห็นนะสิเนาะ
อยู่ไหน
เห็นที่เขาก่อสร้างไง
อ๋อใช่
เอาโทรศัพท์กีตาร์มาแต่
ปกติเราจะยูเทิร์นเหินขึ้นไป เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไป
ที่ชาร์จแบตยังไม่ได้เอามาเนี่ย
เราที่ชาร์จแบตอยู่กับแม่ไง
ที่ชาร์จแบตอยู่ไหนล่ะลูก
อยู่ที่บ้านปู่กับย่า
อ๋ออยู่ที่บ้าน อ๋อ
อ๋อ
กับ
เดี๋ยวค่อยกลับไปเอาไปที่บ้านปู่กับย่า
ย่า
ดู ไปดูอ่ะ
ไปอยู่ที่บ้านปู่กับย่าเหรอ
เอ้า พี่นี่มาดูดิ นี่ก็ข้างบนหัวเรานี่ทางรถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามันก็ไม่วิ่งมาให้เราดูเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวป้าจะอัดคลิปลงรถไฟฟ้าไปให้ดูโอเคไหม ดีไหม
ระวัง
เออระวัง เข้าไปวิ่งข้างในเลยก็ได้เนาะ
อืม
เออ เรากำลังจะไปอเมริกากัน พากีตาร์ไปกีตาร์มาจากนครสวรรค์กีตาร์จะไปเที่ยวอเมริกา ไปแล้วจ้ะดูเส้นทางเราดูนู่นข้างบนนี่เขาเรียกว่าโทเวเห็นไหม สูงไหมอ่ะ
กา เหมือนแคนาดา
เหรอเหมือนแคนาดาด้วยเหรอหนูเคยไปแคนาดาด้วย
แคนาดาเหรอ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมโครงสร้าง
นี่ไอ้ดูตึกนี่สูงเลยโอ้สูงไหมอ่ะ นี่ก็สร้างเป็นสร้างตึกสูง
ไม่ไป ไม่ไปอ่ะจะอยู่ไหน
เออไม่ไปจะอยู่
ไทย